ไอทีไม่ใช่เรื่องยาก Digital Age
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับ 2 อีกครั้งในรายการ Digital Age ค่ะ กับการอัปเดตข่าวสารทางด้าน IT ซึ่งในวันนี้นะคะ 2 ก็จะมาอัปเดตเทรนด์ของเทคโนโลยีในปี 2014 กันค่ะ ซึ่งในปี 2014 นี้นะคะ ก็มีเทรนด์ของเทคโนโลยีที่มาแรง นั่นก็คือ Home Automation หรือว่าบ้านอัจฉริยะนั่นเองค่ะ จะดีแค่ไหนหากเรามีหุ่นยนต์และระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ ไว้ใช้งานในบ้านค่ะ โดยที่เรานั้นไม่ต้องทำอะไรเลย และเมื่อพูดถึงหุ่นยนต์นะคะ คนส่วนใหญ่ก็คงจะนึกถึงหุ่นยนต์ที่เป็นรูปคนน่ารักอย่างอาซิโมนั่นเองค่ะ แต่ว่าหุ่นยนต์ที่ใช้ในบ้านตอนนี้นะคะคุณผู้ชมจะมีรูปร่างที่เหมาะสมกับการใช้งานที่ทำอย่างเช่นรุมบ้าค่ะที่เป็นหุ่นยนต์สำหรับการกวาดพื้น บราว่าที่เป็นหุ่นยนต์ถูพื้น และสกูบ้าสำหรับหุ่นยนต์ที่ใช้ในการขัดพื้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีหุ่นยนต์แนวแปลกๆที่เข้ามาช่วยกิจกรรมในบ้านอีกมากมาย อย่างเจ้าเคเกอร์นั่นเองค่ะ หุ่นยนต์โปรเจคเตอร์ที่สามารถนำภาพจากมือถือไปฉายได้ทั่วบ้านเลยค่ะ หรือจะถ่ายภาพหน้าตรงมาทำวิดีโอคอลก็ได้ ด้วยไมโครโฟนและลำโพงที่อยู่ในตัวค่ะ ซึ่งก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการรักษาความปลอดภัยในบ้านได้อีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจกับระบบเซ็นเซอร์ภายในบ้าน ซึ่งจะใช้ในการควบคุมอุณหภูมิ และตรวจควันภายในบ้านอย่างเทอร์โมสแตทค่ะ อาจจะไม่คุ้นเคยกับบ้านในเมืองไทยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าในประเทศไทยเรานั้นมีแต่อากาศร้อนและก็ร้อน แต่สำหรับบ้านในเมืองนอกนะคะ แต่ละวันค่ะเขาจะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกัน การควบคุมอุณหภูมิภายในบ้านให้ดีจึงเป็นเรื่องสำคัญต่อคุณภาพชีวิตค่ะ ด้าน Nest Lab ก็ให้ความสำคัญของเรื่องนี้นะคะ ก็ได้สร้างเครื่องควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะขึ้นมา ซึ่งจะเรียนรู้ลักษณะการใช้ชีวิตของคนภายในบ้านด้วยกันเองค่ะ โดยสามารถที่จะเปิดปิดแอร์และระบบทำความร้อนต่างๆ ภายในบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมระยะไกลผ่านทางสมาร์ทโฟนได้ด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะช่วยให้การประหยัดพลังงานมากขึ้น และตัว Nest Protect นั้นก็จะเข้ามาช่วยตรวจจับควันภายในบ้าน และเมื่อเกิดเหตุการณ์ผิดปกตินะคะ เจ้า Nest Protect ตัวนี้ก็จะสามารถแจ้งเตือนเป็นภาษามนุษย์ให้กับคนนั้นเข้าใจ แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติได้ทันทีค่ะ จะเห็นได้ว่าผลงานของ Nest Lab กับการผลิตอุปกรณ์เพื่อบ้านอัจฉริยะนั้นทำออกมาได้ดีทีเดียวค่ะ ก็ทำให้ยักษ์ใหญ่ออนไลน์อย่าง Google นั้นได้เข้าซื้อกิจการของ Nest เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ Nest Lab นะคะ หลายๆ คนคงจะคุ้นหูกันดีค่ะ เนื่องจากว่าบริษัทนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานการต่อยอดของโทนี่ ฟาเดลค่ะ หรือบิดาผู้สร้าง iPod นั่นเองให้กับ Apple ในปี 2005 ที่ผ่านมา และทำงานอยู่กับ Apple มาโดยตลอดค่ะ แต่ว่าหลังจากปี 2008 นะคะ ฟาเดลนั้นก็ได้กำเนิดบริษัท Nest Lab ขึ้นมาเป็นของตัวเองขึ้นภายในปี 2010 ค่ะ โดยมีผลิตภัณฑ์หลักนั่นก็คือ Nest Thermostat นั่นเอง อุปกรณ์อัจฉริยะที่ใช้ในการปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัติภายในบ้าน รวมถึงการควบคุมเครื่องปรับอากาศ หรือว่าฮีเตอร์ให้ทำงานในสภาพที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยที่เราเพิ่งได้กล่าวไปข้างต้นนั่นเองค่ะ ซึ่งการเข้าซื้อกิจการของ Nest Lab ของ Google ครั้งนี้ ก็ถือเป็นสัญญาณว่า Google นั้นกำลังเปิดเกมรุกตลาดเข้ามาในโลกแห่งการวางรากฐานระบบควบคุมภายในบ้านค่ะ ด้วยแนวคิดเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่สามารถสั่งการเชื่อมต่อผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมด ซึ่งในอนาคตนะคะ ลูกค้าของ Nest ก็จะสามารถควบคุมระบบเซ็นเซอร์ของบ้านได้ผ่านทางระบบ Google ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็เรียกได้ว่าน่าสนใจ และเมื่อดูจากเทคโนโลยีหุ่นยนต์ และปัญญาประดิษฐ์ที่ Google มีในตอนนี้แล้วนะคะ อย่างเช่น การเปิดตัว Chromecast อุปกรณ์ที่เปลี่ยนทีวีธรรมดา ให้กลายเป็นสมาร์ททีวีออนไลน์ได้ทันทีค่ะ หรือว่าจะเป็นการเปิดตัวอุปกรณ์สวมใส่อย่าง Google Glass นั่นเอง ซึ่งรุ่นที่ 2 นี้ก็มีการรองรับการควบคุมด้วยเสียง และก็ท่าทางค่ะ ซึ่งก็จะสามารถบุกตลาดได้ทั้งตลาดในบ้าน และก็ตลาดอุตสาหกรรม ซึ่งในอนาคตแน่นอนค่ะว่า Google นั้นอาจจะบุกตลาดด้านทางการทหารเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่า Google นั้นจะมีการพัฒนาต่อไปอย่างไรค่ะ เรื่องราวของเทคโนโลยีภายในบ้านยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าในสัปดาห์หน้าค่ะสองจะมีอีก 2 เทคโนโลยีเพื่อบ้านอัจฉริยะมาแนะนำคุณผู้ชม ซึ่งก็เป็นฝีมือของคนไทยค่ะ ส่วนหน้าตาจะเป็นอย่างไรนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วก็ถึงเวลาที่จะมาร่วมสนุกกันแล้วค่ะ กับการตอบคำถามที่หน้า Facebook Fanpage ของ E-commerce Magazine ค่ะ ซึ่งคำถามในวันนี้ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ เพียงแค่เข้าไปคอมเมนต์ว่าถ้าหากมีหุ่นยนต์ภายในบ้านที่มาดูแลความเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมคิดว่าดีหรือไม่ดีอย่างไร พร้อมให้เหตุผลประกอบค่ะ ถ้าคอมเมนต์ใครโดนใจนะคะลุ้นรับทันทีค่ะ สมาร์ทโฟน 1 เครื่องจาก S Welcome ค่ะ มูลค่า 990 บาท รีบเข้าไปร่วมสนุกกันนะคะ เพราะว่าเปิดให้ร่วมสนุกภายในคืนนี้เท่านั้นค่ะ รีบเข้าไปคอมเมนต์ที่หน้าแฟนเพจกันเลยนะคะ เพราะ IT ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องง่ายที่คุณเข้าถึงได้ค่ะสำหรับวันนี้สองและทีมงานขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลา 20:35 น.ทาง Money Channel ช่อง True Vision 14 สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยนิตยสารอีคอมเมิร์ซ